ศาลาแก้วกู่เป็นอุทยานขนาด 42 ไร่ของสำนักปฏิบัติธรรมแก้วกู่ และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในชุมชนสามัคคี อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่ประดิษฐานรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่จำนวนรวมกว่า 200 องค์ ศาลาแก้วกู่ที่นี่เต็มไปด้วยรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ที่มีความแปลก ถูกสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาและความเชื่อของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยต้องการให้อุทยานเทวาลัย หรือศาลาแก้วกู่ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดแขกนั้น เป็นสถานที่ที่หมายถึงดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ใครได้เดินชมเทวาลัยปางต่างๆแล้ว จะให้ความรู้สึกเหมือนหลงเข้ามาเดินอยู่ในสวนดินแดนยักษ์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะใหญ่โตมากๆ